ส่วนประเด็นข่าวใหญ่ซึ่งจะกลับมาไล่เรียงกันจากนี้เป็นต้นไปครับทุกผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ แน่นอนว่าคืนนี้ในส่วนของคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็คงจะออกโทรทัศน์รายการเฉพาะกิจเป็นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย คืนความสุขให้คนในชาติทุกคืนวันศุกร์
ค่ะ
ก็คงจะไล่เรียงถึงผลการทำงานในช่วงที่ผ่านมา1สัปดาห์ รวมตลอดจนถึงการตอบคำถามประเด็นต่างๆซึ่งมีข้อสงสัยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะใช้เวทีหรือรายการคืนความสุขให้คนในชาติที่ว่านี้ แจกแจง เพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับที่เราได้ยินจากปากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติกรณีของ EU ก็ดี กรณีของสหรัฐก็ดี ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ยินจากปากของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นค่ำวันนี้ในรายการคืนความสุขให้คนในชาติก็คาดหมายได้ว่าพลเอกประยุทธ์จะพูดแสดงความรู้สึกแสดงท่าทีหรือแสดงสิ่งที่รัฐบาลไทยในนามของคสช.จะดำเนินการจากนี้เป็นต้นไป ถึงกระนั้นต้องบอกนะครับว่าสถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะที่หลายคนเป็นกังวล กรณีของสหรัฐเนี่ยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง2ประเด็นต้องแยกกันนะฮะ ประเด็นที่1เนี่ย เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็คือวันศุกร์ใช่ไหมฮะ สหรัฐประกาศลดอันดับ ประเทศไทยเกี่ยวกับกรณีสถานการณ์การค้ามนุษย์ ลงไปอยู่ในบัญชี3ซึ่งเป็นบัญชีต่ำที่สุดหรือว่าบัญชีดำ ซึ่งในทางกฎหมาย หมายความว่า บารักโอบามาผู้นำสหรัฐมีเวลาประมาณ90วันที่จะตัดสินใจ ที่จะลงโทษหรือมีมาตรการเกี่ยวกับการแซงชั่น นะครับมีเวลาตัดสินใจอย่างนั้น90วัน กับผลกระทบในแง่ของภาพลักษณ์ซึ่งอาจจะถูกเอาไปขยายผล ซึ่งอาจจะมีผลถึงกิจการของเอกชน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยอันนี้อันเนื่องมาจากกรณีมีการเข้าไปชี้แจงของฝ่ายบริหารของสหรัฐ ในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐในคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับกิจการเอเชียแปซิฟิก แล้วก็มีการพูดกันถึงสถานการณ์ด้านการเมืองในประเทศไทย ประเด็นเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยเป็นการประมวลผลก่อนที่คสช.โดยพลเอกประยุทธ์จะเข้ามาควบคุมอำนาจการปกครอง แต่ประเด็นที่กรรมาธิการกิจการเอเชียแปซิฟิกในสภา เชิญฝ่ายบริหารของสหรัฐเข้าไปถามไทย อันนี้เป็นเรื่องกรณีคสช.เข้ามาควบคุมอำนาจโดยตรง ประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีการพูดกันไปถึงขนาดว่า อาจจะหรือว่าเสนอให้ย้ายการฝึกร่วมคอบบ้าโก ระหว่างไทยกับสหรัฐซึ่งมีมาเป็นประจำยาวนาน ให้ย้ายไปประเทศอื่นเป็นต้นว่าออสเตรเลีย อันนี้เป็นกระแสข่าว แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ เช้านี้มีคำยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสองประเด็นที่ว่านี้ จากทางด้านของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย นางคริสตี้เคนนี่ ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวานนี้ โดยทูตสหรัฐยืนยันนะครับว่า สหรัฐ ไม่มีการประกาศมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจแต่ประการใด หลังการปรับอันดับการค้ามนุษย์ของประเทศไทยลงในอันดับต่ำสุด ทูตเคนนี่เนี่ยย้ำเลยนะครับว่าไม่มีมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะต่อสินค้าของประเทศไทย เพราะการประกาศปรับอันดับลงสู่บัญชีต่ำสุดที่ว่านี้ เป็นแต่เพียงการให้ทบทวนมาตรการต่างๆของประเทศไทย ในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เท่านั้น ขณะเดียวกันสหรัฐเองตั้งใจจะช่วยภาคธุรกิจกับสินค้าของไทยซะด้วยซ้ำไป ที่ปราศจากการใช้แรงงานทาส
ซึ่งสหรัฐก็ยินดีอย่างมากนะคะที่เห็นผู้นำไทยแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างต่อเนื่อง
การปรับอันดับการค้ามนุษย์ของประเทศไทยลงมา ทูตสหรัฐยืนยันว่าไม่ใช่มาตรการลงโทษ
นอกจากนี้การประกาศมาตรการอย่างนี้ต่อประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยสำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแม้ว่าอเมริกาจะให้ความสำคัญกับปัญหานี้และขณะนี้อเมริกาก็ได้พุ่งเป้าไปที่การแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศมากกว่าการที่จะประกาศมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจกับไทย
แปลว่าเขาประกาศออกมาเพื่อจะมุ่งเน้นมาช่วยกันหาทางแก้ปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ในประเทศไทย
ค่ะ
ไม่ได้ประกาศออกมาเพื่อจะมาลงโทษทางเศรษฐกิจแต่ประการใด ขณะเดียวกัน ทางทูตคริสตี้เคนนี่ก็ยังพูดถึงกรณี จะปรับกลับขึ้นมาใน tier 2ได้อย่างไรเนี่ยโดยระบุนะครับว่าสหรัฐจะพิจารณาถึงความพยายาม ย้ำนะครับว่าคือแสดงให้เห็นถึงความพยายาม ในการแก้ปัญหาของประเทศไทยเป็นสำคัญ ปัจจุบันก็ได้เห็นทางการไทยตั้งใจที่จะต่อสู้กับปัญหาการค้ามนุษย์อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ยอันนี้สำคัญ ถ้าเราจะพูดถึงแก้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยมันคงยาก
ค่ะ
แต่สหรัฐเขามองเฉพาะเรื่องความพยายาม
ความพยายาม
ต้องทำให้เห็น นอกจากนี้เนี่ยนะครับ จะไม่มีการตัดลดงบประมาณหรือการสนับสนุนประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ รวมถึงประเด็นต่อมาอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับอันนี้เรื่องค้ามนุษย์ ประเด็นที่สอง ทูตคริสตี้เคนนี่ระบุนะครับประเด็นที่มีการพูดกันว่าอเมริกาอาจจะระงับการฝึกร่วมทางทหารกับประเทศไทย ภายใต้คอปเปอร์โก คุณคริสตี้เคนนี่เนี่ยยืนยันว่าสหรัฐยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะดำเนินการอะไรอย่างไร เพียงแต่กำลังทบทวน
เพราะว่ากฎหมายของสหรัฐเนี่ยระบุให้รัฐบาลสหรัฐต้องพิจารณาถึงกิจกรรมแล้วก็การฝึกอบรมทางทหารต่างๆด้วยภายหลังจากที่เกิดการเข้าควบคุมอำนาจขึ้นในประเทศไทยนะคะ
คุณเคนนี่เนี่ยบอกว่าข่าวลือเยอะไม่อยากให้คนไทยไปเชื่อข่าวลือ
อยากจะให้รับข้อมูลทางสถานทูตคือรับข้อมูลจากทางสถานทูตเท่านั้นเนี่ยนะคะคือมีการเผยแพร่ออกมาผ่านสื่อต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Twitter
ทีมข่าวของเรายังถามทูตสหรัฐด้วยนะครับว่ากระแสข่าวที่มีคน ออกมาพูดถึงการปลุกกระแสต่อต้านสินค้าอเมริกา คุณคริสตี้เคนนี่บอกนะครับว่าเป็นสิทธิของประชาชนทุกคนที่จะเลือกซื้อหรือไม่เลือกสินค้าไม่เลือกซื้อสินค้าจากประเทศไหนประเทศหนึ่ง เพราะปัจจุบันก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภทให้เลือกซื้อ อย่างไรก็ตามทูตสหรัฐบอกนะครับว่าประเทศไทยกับอเมริกาเป็นคู่ค้ากันมายาวนาน คนอเมริกันก็ชอบสินค้าไทย ส่วนตัวเองก็ยังเห็นคนไทยหลายคนก็ยังใช้ iPhone iPad ยังเล่น Facebook ซึ่งสะท้อนความเป็นมิตรของทั้งสองประเทศว่ายังคงอยู่ แม้ที่ผ่านมาจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบตนแต่ตนก็เคารพในความเป็นมิตรและความแตกต่างในความคิดความเห็น ส่วนสถานการณ์ในประเทศไทยถามท่านทูตเคนนี่เธอบอกว่าที่ผ่านมา
ทางสหรัฐรับรู้มาตลอดนะคะถึงความพยายามในการที่จะปฏิรูปของประเทศไทยซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คนไทยก้าวไปข้างหน้าแล้วก็แบ่งปันอนาคตด้วยกันแต่ว่าในระยะสั้นนี้สหรัฐก็หวังว่าจะมีการหยุดจับกุมคุมขังประชาชนซึ่งสหรัฐมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็อยากจะเห็นประเทศไทยกลับคืนสู่ความสงบโดยเร็วนะคะกลับคืนเข้าสู่ประชาธิปไตยโดยเร็วถามต่อว่าโดยส่วนตัวคุณคริสตี้ท่านทูตมีความคิดเห็นอย่างไรต่อมาตรการคืนความสุขของคสช.ท่านทูตก็บอกว่านอกจากอยากจะเห็นคสช.คืนความสุขให้กับประชาชนแล้วตนเองนั้นก็อยากจะเห็นคสช.คืนประชาธิปไตยให้ประชาชนด้วยเช่นเดียวกัน
ฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับ
Well, as you know, the United States, in the wake of the Thai coup, our laws require us to look at our military activities and our military training. We're still reviewing Cobra Gold. No decisions have been made at all. I'm so glad you asked because there are lots of rumors right now. I really urge everyone, don't believe rumors. Stay focused on the facts. Whenever any decisions are made concerning Cobra Gold or other issues, we post them on our Facebook page, we tweet them, we'll make sure people have that information. But there have been no decisions made yet on Cobra Gold. It's an important exercise. I think the important thing, the Trafficking in Persons report, as you know, is annual and it's global. And this is an issue that affects every single country in the world. And it's really more of a call to action. There are no specific sanctions that come with this trafficking report. Well, I think we want to see progress in several areas. I think we all do. We want to see safer working conditions For people who could be trafficked. Well, I think we'll look at the effort, the interest, whereas, and right now I have to say I'm very pleased that our Thai colleagues have taken this in the right spirit. We're going to continue to fight this problem. This is a global problem. So that'll be reviewed to see what happens. But there's no, for example, no business sanction, no sanction against Thai products. Again, American consumers look at what they buy, and we want to help Thai businesses make sure that the products they sell don't involve slave labor. Our focus at this point is not on sanctions. Our focus is on helping. Our focus is on solving the problem. This is not meant to be a punishment. And we're really excited about working with Thai business. I know Thai business doesn't want slavery either. So we want to work with them, with our business, Thai business, to make sure that Thai products don't involve human trafficking. I think, first of all, everyone is free to make their own choices. And today's world, you have lots of products you can buy. That said, America is one of Thailand's oldest and largest trading partners. And I think our two countries have benefited together from that trade. Americans love Thai products. We love the things we get. And I see a lot of Thais with iPhones and iPads and using Facebook, and I'm glad of that. I love living in Thailand, and I love the Thai friends I have, even when I disagree with some of them. I have friends who feel every single way about Thai politics. I have friends on all sides, and I appreciate that we don't always see things the same, but we're friends anyway. We still like each other. And I take the views of people who may like America or may or may not like our positions. I'm glad they feel free to tell us. I mean, I think that's what friends do. We know this is a complicated <laughs> time, and we're friends, and we'll be friends throughout this, and we'll hope we can work together and find a great way forward for the Thai people. I hope happiness returns to Thailand. I hope democracy returns to Thailand too.
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะเสียงจากทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะฮะโลโก้ขึ้นโลโก้เสียแล้วฮะทำไมช่วงที่เปิดเสียงไม่ขึ้นโลโก้รายการ ความจริงทูตสหรัฐยังระบุด้วยนะครับน้องไบรท์ครับว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะสามารถกลับเข้ามาอยู่ในบัญชีอันดับที่สูงขึ้นก็คือ tier 2 ในเวลา1
ค่ะ
ปี โดยระบุว่าช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็นโชคไม่ดีของประเทศไทย ที่ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์เป็นปัญหาใหญ่และประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่คนหลั่งไหลเข้ามามากมาย เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายที่จะช่วยกัน นี่คือเสียงของทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย